สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆสวัสดีวันที่ 26 กรกฎาคมนะคะ วันนี้โศภิตา ไม้มงคลก็มีไม้มาแบ่งปันมีไม้มาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกัน จะเป็นไม้ต้นไหนตามโศภิตาไปค่ะสำหรับไม้ที่จะพามาชมก็คือนี่เลยค่ะ ไม้สกุลอโกลนีมานะคะ และก็เป็นไม้ที่มีความสวยงามมากเป็นไม้ด่างค่ะสำหรับต้นแรกนะคะสำหรับต้นนี้ค่ะมีชื่อว่าเบด่างนะคะ เบด่างค่ะ มีลักษณะใบที่มีความกว้างสม่ำเสมอแบบนี้นะคะ ใบยาวเล็กน้อย ปลายใบแหลมค่ะ เขาก็จะมีลายด่างบนเนื้อใบของเขาทั้งหมด3สีด้วยกันนะคะ ด่างสวยๆแบบนี้อย่างเช่นใบนี้นะคะ ใบนี้เขาก็จะมีสีเทา สีเขียวเข้มและก็สีขาวนะคะ เขาด่างทะลุหลังใบแบบนี้นะคะ กาบก้านสีขาวสะอาดตาสวยงามมากๆเลยค่ะ และนี่ก็เป็นไม้สกุลอโกลนีมาที่น่าปลูกอีกหนึ่งต้นเลยนะคะ เรามารู้จักกับต้นที่2นะคะสำหรับต้นที่2ต้นนี้ค่ะ มีความสวยมากๆเลยนะคะ เขามีชื่อว่า ลายแตงด่างนะคะสำหรับลายแตงด่างต้นนี้ค่ะ เป็นไม้ด่างที่มีสีเหลืองสวยมากๆเลยนะคะ นี่ใบสีเหลืองร่องรอยตรงนี้เกิดจากการช้ำน้ำนะคะ เพื่อนๆพี่ๆไม่ต้องตกใจค่ะ เป็นธรรมชาติของเขานะคะ สีของลายด่างนะคะ ก็จะมีสีเหลืองกระจายแบบนี้นะคะ แล้วก็แต่งแต้มด้วยสีเขียวสวยงามมากๆค่ะ ใบนี้ใบใหม่เขาด่างสวยมากแล้วนะคะ เปิดออกมาด่างแบบนี้ สวยงามจริงๆค่ะสำหรับ ลูกไม้ลายแตงด่างนะคะ เพื่อนๆพี่ๆไม้สกุลอโกลนีมาค่ะ มาต่อกันด้วยต้นนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆสำหรับต้นนี้ค่ะ เห็นไหมคะสวยงามมากๆค่ะ เขามีชื่อว่าลูกลิ้นกระทิงด่างของอาจารย์ชิดชนุพงศ์นะคะ ลูกลิ้นกระทิงด่างเป็นไม้ที่มีความสวยมากๆค่ะ ปกติแล้วใบของเขานะคะจะมีสีกระจายแบบนี้นะคะ จะเป็นสี เหลืองนวลๆหรือว่าสีไข่นั่นเองค่ะ แต่บางใบก็จะมีลายด่างเป็นสีเหลืองเข้มแบบนี้นะคะ ใบมีลักษณะโคนใบมนนะคะ ปลายใบมีความกว้างสม่ำเสมอยาวเล็กน้อย ปลายใบมีลักษณะโค้งมนนะคะ เพื่อนๆพี่ๆกาบก้านเป็นสีขาวแบบนี้ค่ะ หากท่านไหนชอบก็ลองมองหามาปลูกนะคะ และนี่ก็เป็นไม้ด่างอีกหนึ่งต้นที่น่าปลูกน่าสะสมนะคะ เป็นไม้ที่ค่อนข้างหายากค่ะ ไม้ต้นนี้นะคะสามารถนำไปต่อยอดได้สำหรับนักพัฒนาสายพันธุ์อยากเอาไป เก็บเกสรเพื่อผสมเพื่อให้ได้ลูกไม้ใหม่ๆสำหรับการพัฒนาสายพันธุ์ไม้อโกลนีมา ไม้ตัวนี้ตอบโจทย์นะคะ เพื่อนๆพี่ๆลองหามาปลูกกันนะคะ